สบายดีสุผู้สุคนหรือว่าสวัสดีสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้ก็อยู่กับข้อยกิจ ศูนย์ เจ็ดเนาะ มื้อนี้ก็สิมาเว้าถึงเรื่องดราม่าอีกแหละท่านผู้ชม ดราม่าเรื่องสาวลาวคนหนึ่งเนาะที่เพิ่นเว้าว่า คนไทย ซื้อรถก็ผ่อน ซื้อ iPhone ก็ผ่อน ซื้อบ้านก็ผ่อน ส่วนคนลาว ซื้อสด บ่ผ่อน เว้าเรื่องนี้มาปุ๊บ เป็นเรื่อง มันก็เป็นเรื่องแล้วนะ มันบ่ควรสิเว้าออกมาแบบนี้เนาะ หมายถึงว่า ไปรวมกันจั่งใดว่าคนลาวบ่ได้ผ่อน เว้าคือว่าประเทศเจ้าของนี่ รวยขนาดนั้นเนาะ ก็อยากให้เพิ่นไปเห็นชนบทเด้ สำหรับเพิ่นอาจสิบ่ผ่อนเนาะ บ่ผ่อนสิผ่อนจั่งใดล่ะ เพราะว่า เพราะเป็นคนรวยเนาะ คนลาวเราก็ คนรวยประมาณสิบเปอร์เซ็นต์ คนจนประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเรื่องจริง ไปเว้าดูถูกว่า คนไทย ซื้อ ซื้อหยังก็ผ่อน สิเป็นจั่งใด ฟังคลิปนำกัน
แต่ Android ดูนี่นะคะ ดูนี่ค่ะ ดูนี่ ดูนี่ค่ะ ก็สมัยนี้นะคะ iPhone มันก็ถูกกว่า Android ตั้งเยอะนะคะ แต่ว่า เป็นความชอบอะเราก็ชอบ iPhone เราก็เลยต้องซื้อ ก็ไม่เหมือน คนไทยในกลุ่มนั้นนะ บางคนทุกอย่างอาจจะยังผ่อนอยู่ แต่เรานะ ทั้งบ้านแล้วก็รถ บางคนเขาก็ซื้อด้วยเงินสดนะ อย่างดิฉันเองก็ซื้อด้วยเงินสด ถึงจะราคาถูก แต่ก็ซื้อด้วยเงินสดไม่ผ่อนค่ะ เราจะไม่ผ่อนของนะคะ
ตอนนี้เราบ่รู้ว่าเราสิไปรักษาอยู่ไส เพราะว่าเรา เป็นวิตกกังวลหลาย แล้วก็ซึมเศร้านำ แบบหลังผ่าเรานะ แบบ เราบ่รู้ว่าสิไปโรงหมออยู่ไทยก็ ถ้าไปกรุงเทพเราก็บ่รู้ว่าสิไปโรงหมอใดที่เพิ่นชำนาญเรื่องนี้หั้นนะ เราก็บ่รู้ ตอนนี้เราบ่อยาก
เป็นจั่งใดท่านผู้ชม สิไปรักษาโรงหมออยู่กรุงเทพก็บ่รู้สิไปรักษาหม้องใดเนาะ บ่รู้ พอสิมีคนแนะนำให้หรือบ่ แม่นอิหยัง ทั้งที่โพสต์คลิปไปแล้ว ไปสร้างเรื่องไปแล้ว พอตอนตอนเช้ามา มาดราม่า ร้องไห้ว่าเป็นโรคซึมเศร้า ว่ามีคนด่าหลาย ความคิดนางคิดอิหยังอยู่ มื้อนี้ บางวันสองวันที่แล้ว มั่นหน้ามั่นตาโชว์ iPhone อยู่ว่าใช้แต่ของหรูหรูของแพงแพง บ้านก็บ่ได้ ผ่อน รถก็บ่ได้ผ่อน ซื้อสด พอหนึ่งวันผ่านไปร้องไห้ อยากไปอยากอยากไปรักษาอยู่กรุงเทพ แต่เราบ่รู้ว่าสิไปโรงหมอใด ก็บ่รู้ว่าสิมีคนแนะนำจั่งใด ไปเว้าพาดพิงถึง คนไทยเขาเฮ็ดหยัง สิว่าคนไทยลา จักลาจริงจักลาบ่จริงบ่รู้ ไปโพสต์จั่งซี้มันก็เสียหายเนาะ แบบว่าเออสำหรับต่างคนต่างลากันแล้วจบก็บ่ว่าดอก พอมื้อใหม่มา มาลามาว่าเป็นโรคซึมเศร้า เฮ็ดไปเพื่ออิหยัง เพื่อกระแสบ่ หรือเพื่อให้คนด่าซื่อซื่อ พอให้แล้วก็กลับมาจะขอโทษแต่ว่าปั้นหน้าจั่งใดก็บ่รู้สิขอโทษจั่งใดก็เลยมาร้องไห้ใส่หน้ากล้องจั่งซี้บ่ ให้คนให้อภัยซี้บ่ ก็บ่รู้ความคิดเนาะ ก็บ่รู้ว่าเฮ็ดออกมาเพื่ออิหยังแบบนี้ แต่สิอวดคือเขาว่า คือบ่อวดมันถูกต้องกับคนอื่นเขาเนาะ โพสต์ลงเฟซลง LINE ใช้ iPhone ราคาหลักหมื่นหลักแสนก็เรื่องของเจ้าอันนี้ มันสิทธิ์ของเจ้าอยู่แล้วเจ้าซื้อนี่ ขอแต่เจ้าบ่ไปลักเงินคนอื่นมาซื้อพอ เจ้ารวย คนจนส่วนหลาย เออ คนลาวส่วนหลายก็จน นั่นคือเรื่องจริงเนาะ บ่ได้เว้าดูถูกประเทศตัวเอง ข้อยก็จนคือกันเนาะ ข้อยก็เป็นคนลาวคือกัน คนจนหลายกว่าคนรวย นี่มันเรื่องจริงประเทศลาวเรา จักสิว่าจั่งใดเนาะ ก็ทางก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละพี่น้อง แล้วโอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ มีข่าวมีข่าวคราวเรื่องหยังหยังก็แล้วสิออกมาคุยกันใหม่เนาะ มื้อนี้ก็สิขอตัวลาไปก่อน มื้อนี้เอาไว้โอกาสหน้าพ้อกันใหม่เนาะ สบายดี แล้วสวัสดีซุผู้ซุคนเนาะ บาย.